ครับสวัสดีครับวันนี้มาแนะนำนะครับราคานะครับของอุปกรณ์นะฮะ iPad Apple Watch นะครับที่ลดราคานะฮะที่ได้แจ้งไปในคลิปที่แล้วนะครับตอนนี้ก็มีในส่วนที่ลดราคาก็จะมี iPad Gen 7 นะครับแล้วก็ iPad Air 3 นะครับแล้วก็ iPad Pro 11 12 นะครับที่ได้แจ้งมาว่าลดราคานะครับแล้วก็ในส่วนของ Apple Watch Series 5 นะครับที่ได้ไปดูมานะครับในแต่ละร้านค้าที่ขายนะครับก็เดี๋ยววันนี้เอามาแจ้งข่าวให้ทราบนะครับมาติดตามกันนะครับครับในส่วนของตัวแรกนะครับเป็น iPad Gen 7 Wi-Fi นะครับ32 จิกนะครับ 10,900 บาทนะครับลดเหลือ 9,990 บาทนะครับครับและในส่วนของรุ่น 128 จิกนะครับ 13,900 นะครับลดเหลือ 11,700 บาทลดเยอะมากเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับในส่วนของ Wi-Fi บวก cellular นะครับ32 จิกนะครับจาก 15,400 เหลือ 14,800 นะครับและก็ 128 จิกนะครับ 18,400 ลดเหลือ 16,000 บาทถ้วนนะครับตัวนี้ก็ลองดูนะครับเป็น ศึกษามาจากหลายๆร้านนะครับที่วางขายนะครับก็เพราะว่าในส่วนของตัวสตูดิโอเนี่ยไม่ได้ลดนะครับของ Apple ที่ขายไม่ได้ลดนะครับหรือ Banana ก็ไม่ได้ลดนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปครับครับตัวต่อไปนะครับ iPad Air 3 นะครับที่ทุกคนรอคอยที่จะเปลี่ยนเป็น iPad Air 4 นะครับ Wi-Fi 64 จิกนะครับ 17,900 ลดเหลือ 15,900 นะครับ256 นะครับ 22,900 ลดเหลือ 20,900 นะครับ Wi-Fi บวก cellular นะครับ64 จิกนะครับ 22,400 ลดเหลือ 21,000 บาทถ้วนนะครับ256 จิกนะครับ 27,400 ลดเหลือ 25,500 นะครับครับในส่วนของ iPad Pro 11 นะครับ 2018 นะครับก็ลดราคานะครับเพราะว่าเดี๋ยว iPad Pro 12 5G กำลังจะออกมานะครับก็เลยมาลดราคารอแล้วครับตอนนี้นะครับครับในส่วนของราคา 64 จิกนะครับอยู่ที่ 24,400 นะครับลดเหลือ 22,900 นะครับ256 นะครับ 27,900 ลดเหลือ 26,400 นะครับ512 นะครับ 34,900 ลดเหลือ 31,900 นะครับและ1เทราไบต์นะครับ 40,900 ลดเหลือ 39,900 บาทนะครับครับในส่วนของ cellular นะครับ64 จิกนะครับ 29,400 นะครับลดเหลือ 27,900 นะครับ256 นะครับราคาอยู่ที่ 32,900 นะครับลดเหลือ 31,400 นะครับ512 นะครับ 39,900 ลดเหลือ 37,400 นะครับและ1เทราไบต์นะครับ 45,900 ลดเหลือ 44,400 บาทนะครับตัวนี้ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับครับในส่วนของ iPad Pro 12.9 นิ้วนะครับตัวนี้นะ Wi-Fi 64 นะครับอยู่ที่เริ่มต้นนะฮะ 30,900 นะครับลดเหลือ 29,900 256 นะครับ 34,400 ลดเหลือ 33,400 นะครับ512 นะครับ 40,900 บาทลดเหลือ 39,900 บาทนะครับและ1เทราไบต์นะครับ 47,400 นะครับลดเหลือ 46,400 บาทนะครับส่วน cellular นะครับ64 จิกนะครับ 35,900 นะครับลดเหลือ 34,900 นะครับ256 นะครับ 39,400 ลดเหลือ 37,900 นะครับ512 นะครับ 45,900 ลดเหลือ 44,400 นะครับและ1เทราไบต์นะครับ 52,400 ลดเหลือ 51,400 นะครับตัวนี้ก็ใครที่รอคอยนะครับที่รอมันลดราคา คือไม่ได้ต้องสนใจกล้องนะครับ ตัวนี้ก็หาซื้อหาจับจองได้นะครับลดเยอะเหมือนกันนะครับครับมาดูในส่วนของครับ Apple Watch Series 5 นะครับ GPS นะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับหน้าจออยู่ที่ 40 มิลนะครับ 13,400 นะครับลดเหลือ 12,800 นะครับหน้าจอ 44 มิลนะครับ 14,400 ลดเหลือ 13,800 บาทนะครับตัวนี้นะครับก็ลดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับครับ Apple Watch Series 5 นะครับ GPS บวก Cellular นะครับหน้าจอ 40 มิลนะครับราคาอยู่ที่ 16,900 นะครับลดเหลือ 15,500 บาทนะครับหน้าจอ 44 มิลนะครับ 17,900 ลดเหลือ 16,500 บาทนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูตัวที่จับต้องได้นะครับก็คือApple Watch นะครับซีรีส์3นะครับอันนี้ก็คือว่าเอามาเสริมให้นะครับเพราะว่าเป็นราคาที่นักศึกษานะฮะพ่อแม่สามารถซื้อให้ลูกได้นะครับก็เลยเอามานำเสนอนะครับอีกครับ Apple Watch Series 3นะครับ GPS นะครับหน้าจออยู่ที่ 38 มิลนะครับตัวนี้นะ 6,400 บาทนะครับลดเหลือ 6,190 บาทนะครับแล้วก็หน้าจออยู่ที่ 42 มิลนะครับราคาอยู่ที่ 7,990 บาทลดเหลือ 7,300 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของซีรีส์3ที่สามารถใส่ซิมได้นะครับ GPS บวก Cellular นะครับก็ราคาอยู่ที่นะครับรุ่น 38 มิลนะครับ 9,900 บาทลดเหลือ 7,500 บาทนะครับ 42 มิลนะครับ 1,900 บาทนะครับลดเหลือ 8,800 บาทนะครับตอนนี้ก็ในส่วนของที่หามานะครับก็จะมีในส่วนของสตูดิโอนะครับก็ไม่ได้ลดนะครับของ Apple ที่ขาย แล้วก็ในส่วนของ Banana นะครับที่ดูนะครับก็ไม่ได้ลดราคาเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็ดูจากใน ร้านนะครับของ Shopee นะฮะ Lazada นะครับก็มาประกอบกันหลายๆร้านนะครับแล้วก็เอาราคานะครับที่เขาวางขายจริงนะครับมือหนึ่งนะครับย้ำว่ามือหนึ่งของแท้นะครับไม่ได้ของปลอมนะครับที่เอาราคามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับตัวนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับพอดีเลยวันที่ 15 นะครับว่ามีนะครับในส่วนของที่เขาได้แจ้งมานะฮะจากคลิปที่แล้วนะครับว่าเปิดตัวนะฮะ Apple Event นะครับว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ